สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อ คุณจะสมหวังในสิ่งที่ขอหรือต้องการไหมนะคะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณขอหรือต้องการไหมนะคะเอาไม่แน่ใจว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณมูบ้างไหม ร้องขอบ้างไหมอธิษฐานบ้างไหมนะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งนี้จังเลยอะไรเงี้ยนะถ้ามีนะคะคลิปนี้ก็เหมาะมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นพลังงานในเชิงสุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนจริงๆ อยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ3เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะกดเข้ามาดู ให้รีบกดมาดูเลย มันแปลว่าพลังงานของเราไปเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วใครก็ตามที่เข้ามานะคะ อยากที่จะสนับสนุนช่องนี้ สามารถเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะให้ช่องได้เลยนะคะ เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์สอบถามคิวได้ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ยังไงอมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์ คอมเมนต์ หรือใดๆก็ตามนะคะ หรือว่าจะส่ง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมาก็ได้เช่นกันนะ ยังไงอมก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนกันนะคะ ตามธรรมเนียมเราจะเช็คพลังงานหลักของชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ว่าพลังงานหลักของคุณ เป็นยังไงเพื่อดูความซิงก์กันระหว่างคุณกับออม ดูซิว่าเราพลังงานตรงกันไหม พลังงานจูนกันติดไหม พลังงานหลักชาวธาตุดินหนึ่งใบ วาย <laughs> เกือบดีละ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บางคนเนี่ย กำลัง take action หรือ กำลังทำอะไรบางอย่างด้วยความกระตือรือร้นคำนี้ทำไมไม่เคยพูดถูกกระตือรือล้นกระตือรือร้นรอลิงรอเรืออยู่ตรงไหนไม่รู้อะ ด้วยความกระตือรือร้นนะคะ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ นะมีความขยันขันแข็งกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะคะ มากๆเลยในช่วงนี้ดูแลสุขภาพอยู่นะคะ บางคนก็เดินทางบ่อยซะจน ร่างกายอ่อนแอนะบางคนต้องไปนั่นไปนี่ นะชีวิตชีพจรลงเท้าเหลือเกินนะคะ จนกระทั่งสุขภาพอ่อนแอนะคะ เช่นอะไรพวกไรเดอร์ส่งอาหารเงี้ยเขาต้องตากแดดนึกออกมาแล้วก็ร้อนมากๆช่วงนี้ก็อาจจะทำให้แบบ โอ้ยโรคหัวใจกำเริบหลอดเลือดนู่นนี่นั่นเหนื่อยเพลีย นะคะ แต่ชาวธาตุไฟบางคนก็กำลังกระตือรือร้นหรือ take action อยู่กับความสัมพันธ์ในลักษณะของรักสามเศร้า นะคะ บางคนช่วงนี้ขยันปากไม่ค่อยดี บางคนนะ บางคนออมพูดเป็นไฟบ้างปะเนี่ย อันนี้ของธาตุดินนะออมไม่แน่ใจบางครั้งออมเบลอหรือเปล่านะคะ พูดเป็นธาตุไฟหรือเปล่า ดินนะดิน ธาตุดินบางคน ช่วงนี้อาจจะขยันพูดปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย นะคะ ขยัน มีปัญหากับชาวบ้านก็ได้ <laughs> ขยันพูดไม่ค่อยดีก็ได้นะ บางคนเท่านั้น นะคะ แต่ว่าบางคนก็ไปกระตือรือร้นหรือไป take action อยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เขา ถ้าเกิดมันไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคนน่ะ อาจจะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ที่คุณอยู่อะนะคะ แต่ว่ามันก็ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันอยู่นะ take action กันอยู่ นะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานหลัก ของ ชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้า 60% ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันครึ่งครึ่งกลางๆ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณเนาะนะคะ <coughs> อันนี้คือพลังงานหลัก ขยันจนร่างกายอ่อนแอ เดินทางบ่อยจนร่างกายอ่อนแอ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ take action ดูแลสุขภาพใหญ่เลยช่วงนี้ก็ได้นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูหน่อย ชาวธาตุดินต้องการอะไรหรือขออะไรไว้นะคะ สิ่งที่ชาวธาตุดินต้องการหรือร้องขอออมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ มันหลายคนหลายความหลายพ่อพันแม่มากมากเลยนะ <coughs> สิ่งที่ชาวธาตุดินร้องขอหรือต้องการมีอะไรบ้าง มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม โดดเด่นที่สุดเลยคือต้องการผู้ support สนับสนุน อันนี้คือที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ต้องการกำลังใจ ต้องการการ support สนับสนุน ต้องการลูกค้า นะคะ ต้องการคนที่จะเข้ามาจริงใจและจริงจังกับคุณ นะคะ ภาวะของไพ่บ่งบอกว่า ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีความรัก มีความอบอุ่นนะคะ หรือต้องการอะไรก็ตามที่เป็นการ cheerful cheer up ที่ดีต่อใจ นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ย แม้ว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีลักษณะแบบนั้น คือเป็นคนมีความรักความอบอุ่น มีความห่วงหาอาทรมีความเมตตา มีความปรารถนาดี มีความมิตรภาพดีๆ หรืออะไรเงี้ย แต่คุณกลับขาดมันอะนะคะ คุณกลับกลายเป็นผู้ให้ ที่ขาดแคลนสิ่งนั้นแปลว่าอะไร บางครั้งคุณก็มีความเหงา นะคะ บางครั้งคุณก็มีความ สุขภาพไม่ดีนะคะ บางครั้งคุณก็มีความ การเงินการทองบางครั้งก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย เอาก็เลยรู้สึกว่า คุณต้องการ ใครสักคนหนึ่งสถานการณ์สักอย่างหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะคะที่จะเข้ามาสนับสนุน support เรื่องสุขภาพเข้ามาสนับสนุน support ดูแลใจกันเข้ามาดูแลความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเหงาใจของคุณหรือว่าเข้ามา สนับสนุนเข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาเป็นลูกค้าเข้ามา แบบ ให้กำลังใจก็ยังดีเข้ามาแบบจริงจังจริงใจกับคุณ นะคะ ขอไพ่เพิ่ม นะคะ คุณต้องการ บางคนต้องการอิสรภาพทางการเงินนะคะ อยากได้มากๆเลยอยากมีเงินใช้แบบคล่องมืออยากจะมีแบบอยากโสดสวยรวยมากอยากหล่อรวยเลือกได้อยากจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะคะประมาณว่ามีคนอื่นทำงานแทนให้แล้วเราเนี่ย ไปเที่ยวรอบโลกอย่างนี้ก็ได้สมมตินะมีคนมารับผิดชอบชีวิตให้คุณมีความมั่งคั่งมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ นะคะ นะแสดงว่าโดดเด่นนะคะเป็นเรื่องของอิสรภาพที่มีความสุขอิสรภาพที่มีความมั่นคงอิสรภาพที่มีเงินใช้คล่องมือ นะคะ นะ หรือจะมีใครมาทำงานแทนคุณที่แล้วทำให้คุณเนี่ย ได้มีอิสระอะไรเงี้ยก็ได้บางคนก็อยากทำงานเป็นนายตัวเองก็ได้นะคะบางคนอยากเป็นนายตัวเองนะคะ นะไม่อยากเป็นลูกจ้างใครอะไรเงี้ยนะคะ เอามาว่าคุณอยากได้คนที่จะเข้ามาจริงจังจริงใจ นะคะ support ช่วยเหลือสนับสนุนเป็นกำลังใจ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ คุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ทำอย่างที่คุณทำอ่ะ คุณเป็นคนมีความรักที่อบอุ่นมีเมตตามีความปรารถนาดีโน่นนั่นนี่อ่ะ นะคะแต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณขาดมันนะคะอันนี้ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะจ๊ะ บางคนถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงมั่งคั่งอย่างเดียวนะคะก็ได้เนาะ บางคนอยากโสดจังเลยฉันอยากโสดแบบ อู้ฟู่อาฟ้าหน่อยโสดแล้วแบบ มีเงินใช้ไม่อั้นนะขี่ลัมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สมมตินะสมมติ อารมณ์เหมือนเหนื่อยมาเยอะเนาะนะชาวธาตุดินเหมือนเหนื่อยมาเยอะอยากสบายก็ได้นะ คุณจะ แล้วคุณจะได้ไหมคุณจะสมหวังไหมคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณขอเอ้ยเดี๋ยวถามก่อนว่าคุณไปมูมาบ้างหรือเปล่าชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้คุณมูคุณขอคุณอะไรบ้างไหมใบเดียว โอ๊ยพูดอยู่นะขอบางคนขอเทพที่เป็นผู้หญิงบางคนขอภรรยาขอ สามีก็ได้หรือว่าขอแม่ขอพ่อขอผู้ใหญ่ นะคะหรือว่าขอกับเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะแสดงว่า มีบางส่วนเหมือนกันนะคะที่มีการขอนะคะขอเป็นคนหรือขอเป็นเทพก็ได้มีอยู่ อ่ะทีนี้เรามาดู ขอไปแล้วรออยู่เมื่อไหร่จะได้ <laughs> นะฉันรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ย ขอไปตั้งนานละอะไรก็ได้นะเพิ่งขอเลยค่ะหมอออมก็ได้นะ คุณจะได้ไหมชาวธาตุดินจะได้ในสิ่งที่ขอหรือต้องการไหมจะได้ไหม โอ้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  เดี๋ยวนะมีไพ่ชาวกันย์ เมื่อกี้อ่านไปยังชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คุณจะได้ไหมคนธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ได้ไม่เกินกรรม คุณขอเยอะเกินกรรมตัวเองคุณจะไม่ได้ แล้วใครจะรู้ล่ะว่าฉันมีกรรมมาแค่ไหน <laughs> ออมจะพูดเป็นไกด์ให้นะคะคุณจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณขอแล้วคุณมีความสามารถด้านนั้นค่ะ คุณจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณขอ ในแนวที่คุณมีความรู้ความสามารถด้านนั้นนะคะพรสวรรค์ บุคลิกภาพที่พิเศษของคุณบางอย่าง ความเป็น professional ในด้านใดด้านหนึ่ง เรื่องที่คุณโฟกัสเรื่องที่คุณรู้เรื่องที่คุณเป็นศาสตราจารย์ทางด้านนั้นๆได้เลยค่ะ ถ้าคุณขอ ในด้านที่คุณมีประสบการณ์มีความรู้เจ๋งเจ๋งเก่งฉันแน่จริงๆเลยเรื่องนั้นไม่มีใคร เอาฉันล้มได้ในเรื่องนั้นคุณสำเร็จแน่นอน นะคะแต่จากไพ่ออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุดินบางคนเท่านั้นที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ขอจะสารพัดเลยอะ <laughs> สปะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียกสปะขอเนี่ยสปะสเปดขอไปทั่วทีปขออะไรก็ไม่รู้ที่บางครั้งไม่ได้ถูกไม่ได้ตรงกับความสามารถของคุณอันนั้นเขาเรียกว่าขอเกินกรรมนะคะ ขอไพ่อีก2ใบ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือ ขอไหมได้บ้างค่ะเด็กถ้วย ได้บ้างนะคะ ได้บ้างได้เล็กๆน้อยๆ ได้แบบแอบๆซ่อนๆ <laughs> หมายความว่าไงเพราะว่าอันนี้ต้องพูดตรงๆ ถ้าชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ขอในสิ่งที่ถูกที่ถูกทางถูกความสามารถถูกประสบการณ์ถูกจริตถูกบุคลิกกับคุณนะ คุณได้แน่ๆนะคะคุณสำเร็จแน่ๆแต่คุณจะต้องรู้ตัวนะชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ถ้าคุณขอสปะสเปดขอทั่วทีปที่มันไม่ได้ตรงกับกรรมของคุณอะก็ใช้เขาเรียกว่าขอได้ไม่เกินกรรมอะนะ คือมันก็จะสัพเพเหระสเปะสปะแล้วมันก็ทำให้ได้บ้างนิดๆหน่อยๆเงี้ยเด็กถ้วยเนี่ยนะคะ เนาะ นะอันนี้ต้องลองดูนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าได้แหละได้แต่ว่าได้เล็กๆน้อยๆได้ไม่เยอะมากนะคะได้ไม่เกินกรรม นะคะอ่ะ นะเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะสมมติว่าคุณอยากเป็นนายตัวเองอยากรวยอยากมีเงินอยากมีอิสรภาพทางการเงินน่ะคุณต้องลองดูว่า คุณต้องไปทางไหนที่คุณน่ะเก่งเจ๋ง มีรู้ดีกว่าชาวบ้านเขาเช่นอะไรบางคนตำส้มตำอร่อยมาก นะแต่ฉันน่ะอยากเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่อ่ะที่แบบว่า กระดองเบลอแล้วแบบว่ารวยๆอะไรเงี้ยแต่คุณทำส้มตำโคตรอร่อยเลยอะตำให้พ่อกินตำให้แม่กินตำให้ใครกินก็บอกโอ้ยเนี่ยโคตรอร่อยแล้วแบบเพื่อนๆเนี่ยจัดปาร์ตี้ทีไรคุณต้องมายืนอยู่หน้าครกตำอยู่ในงานปาร์ตี้อย่างเงี้ย แสดงว่าอะไรแสดงว่าคุณไปขออะไรที่มันเกินกรรมไง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าถ้าคุณอยากจะมีร้านเบเกอรี่ โอ้ยหรูๆอร่อยๆรวยๆมีสาขาแฟรนไชส์มากมายก่ายกองคุณก็ต้องไปเรียนเพิ่ม ถูกไหมคุณก็ต้องไปเรียนเพิ่มนะคะไม่ใช่ว่าฉันตำส้มตำอร่อยโคตรๆแต่ว่า ขออยู่นั่นน่ะขอให้ได้เปิดร้านเบเกอรี่ทีเทอร์มันก็ไม่ได้คุณก็ต้องไปเรียนไงอาจจะต้องไปลงทุนเรียนกันสักหน่อยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนอาจจะแบบ อะไรเดี๋ยวสมมุติว่าทำบัญชีเก่งมากเลยอะทำบัญชีเก่งมากเก่งเรื่องตัวเลขเว่อร์เวอร์วังๆเลยเก่งเรื่องตัวเลขมานี้แบบ ต้องให้คุณอะอย่างเงี้ย แต่คุณกลับแบบอยากเป็น artist อยากเป็นศิลปินวาดรูป แล้วก็ขอไว้ว่าฉันอยากจะเป็น artist ชื่อดังหรือว่าอยากจะวาดรูปแล้วรวยเพราะวาดรูปอะไรเงี้ยแสดงว่า skill ที่คุณต้องเติมคือการไปเรียนวาดรูปนึกออกใช่ไหมนะคะเพราะว่าพรสวรรค์แต่ละคนน่ะมันมาคือเขาให้มาไม่ได้เหมือนกันมันหลากหลายไงเนาะนะ งั้นชาวธาตุดินต้องทำยังไงนะคะถึงจะสมหวังตามที่ต้องการมากขึ้นค่ะ ชาวธาตุดินต้องทำยังไง ให้สมหวังตามที่คุณขอหรือต้องการให้มันมากขึ้นไปอีกนะไม่เอาแค่นี้ ทำยังไงมันถึงจะขอแล้วมัน ได้ให้มันมากขึ้น นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอันดับแรกนะคุณต้องมีแรงบันดาลใจคุณต้องมี passion หรือมีแบบอย่าง นะคะออมมีความรู้สึกเลยว่าชาวธาตุดินที่มาดูคลิปนี้บางคนออมเน้นกลุ่มคนที่ ในหัวเหมือนฟุ้งๆหน่อยขอหลายอย่าง อยากได้นู่นนี่หลายอย่างไปหมดเลยนะคะไม่ได้โฟกัสที่เกี่ยวข้องกับ กรรมของเราคือว่าเราเก่งอะไรเราเจ๋งด้านไหนอะไรเงี้ย เฉพาะคนกลุ่มนั้นน่ะออมมีความรู้สึกว่าคุณต้องมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแบบอย่าง นะคะและที่สำคัญคุณจำเป็นต้องมีงานทำด้วยนะชาวธาตุดินที่กดเข้ามาดูคลิปนี้สมมุติว่ายังไม่มีงานทำก่อนอื่นเลยคุณต้องสตาร์ทจากการที่หางานทำให้ได้ก่อน นะคะหางานทำให้ได้ก่อนโดยจะได้มาจาก connection แน่นอนนะคะได้จากออนไลน์นะคะได้จากเพื่อน เพื่อนเก่าคนละเก่าแฟนเก่าเพื่อนสนิทที่ทำงานเก่าคนเก่าๆอะไรสักอย่างนะคะ คุณต้องเริ่มต้นจากการมีงานทำก่อน นะคะและถ้าเกิดคุณมีงานทำอยู่แล้วนะคะคุณต้องเริ่มต้นจากการที่มี passion มีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ นะคะแล้วไพ่มันขึ้นประมาณว่า ช่องทางออนไลน์อาจจะช่วยคุณได้ด้วยนะคะช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางการทำเงินในยุคสมัยนี้ไหมนะ แล้วคุณก็ไปหา connection ไว้เยอะๆเลยนะจะได้เอามา follow IG เยอะๆเพื่อนเพื่อนโกยมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่า คุณอาจจะไปหาแรงบันดาลใจหาแบบอย่างหา passion นะคะจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะเรียนออนไลน์ก็มีเยอะแยะเลยตัวอย่างคนสำเร็จในออนไลน์ก็มีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อันดับแรกคุณต้องมีความเขาเรียกว่ามีไฟอ่ะมีไฟมี passion มี connection นะคะ คลิปนี้เหมาะกับชาวธาตุดินที่ไม่อายในการหา connection ไม่เหนียมอายไม่ปิดตัวเองเกินไปไม่หมกตัวอยู่ใน ห้องทั้งวันไม่ปิดกั้นตัวเองไม่รักสันโดษเกินไปนะคะเหมาะกับคนที่ ขยันหา connection นะคะ แล้วก็ ออมมองว่าสิ่งเก่าๆช่วยคุณได้นะเพื่อนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่าสิ่งเก่าๆมิตรภาพเก่าๆอะไรบางอย่าง นะคะการลงมือทำสำคัญนะสำหรับชาวธาตุดินนะไม่รู้ออมเรียกธาตุไฟบ้างไหมทุกคนออมมีความรู้สึกเหมือนออมต้องเผลอเรียกธาตุไฟไปบ้างแน่เลยอะ ธาตุดินนะ ทำยังไงถึงจะ สำเร็จสมหวังได้มากขึ้น อุ๊ยต้องออกจาก comfort zone น่ะ ต้องออกจาก comfort zone ออกจากพื้นที่สบาย ออกจากความคุ้นเคยเดิมๆ ออกจากสิ่งที่เหมือนจะดีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วแต่จริงๆมันมีอะไรที่มันดีกว่านั้นอีกเนี่ยมันมี10เหรียญรออยู่ข้างหน้าที่ที่คุณอยู่มันมีแค่8ถ้วยอ่ะ มันดีต่อใจอ่ะมันดีต่อความรู้สึกอ่ะแต่มันไม่ได้เหรียญไง นะคะต้องออกจาก comfort zone ออกจากความสบายนะคะออกไปผจญภัยนะคะ แล้วจะได้เหรียญมาค่ะ10เหรียญเลยนะความมั่งคั่งความรวยอสังหา นะคะ การมีครอบครัวที่อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ แล้วก็ในบางเคสบางทีครอบครัวช่วยได้นะครอบครัวพ่อแม่ญาติโกโหติกาหรือคนในสังคมนะคะแสดงว่า keyword ที่สำคัญของชาวธาตุดินนะคะนอกเหนือจากช่องทางออนไลน์ นะคะที่คุณจะสามารถหางานหาแรงบันดาลใจหาแบบอย่างหา passion ได้แล้วเนี่ยเป็นช่องทางทำเงินได้แล้วด้วยเนี่ยอาจจะหมายถึง มิตรภาพในชีวิตคุณก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจแบบอย่างอะไรเงี้ยสำคัญมากๆเลยสำหรับชาวธาตุดินนะ การออกจาก comfort zone การออกจากพื้นที่สบายก็สำคัญจะช่วยทำให้คุณรวยมีเงินนะคะหรือว่าจะช่วยทำให้คุณมั่นคงมากขึ้นนะคะได้อสังหาอย่างที่ต้องการหรือว่า ได้เขาเรียกว่าครอบครัวที่ดีได้แฟนได้มิตรภาพที่ดีๆอะไรเงี้ยเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาดู Oracle บ้างดีกว่าเนาะว่านางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมนะคะ ชาวธาตุดิน สิ่งที่คุณขอ หรือสิ่งที่คุณต้องการจะสมหวังไหมนางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก เกี่ยวกับความหวังของชาวธาตุดิน นะคะหรืออยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ โรแมนต์นะคะก็ การมีมิตรสัมพันธ์ที่ดี การสร้างบรรยากาศที่ดีนะคะถ้าเป็นเรื่องความรัก การโรแมนติกความหวาน ช่วยเติมได้นะคะอาจจะช่วยทำให้คุณสมหวังในเรื่องความรักได้นะคะโรแมนต์หรือไม่อย่างนั้นเนี่ย การที่คุณไปเข้าหาใครก็ตามหา connection หาอะไรนะคะการเข้าหาด้วยคำพูดดีๆนะคะ ไปประชุมหรือไป meeting หรือนัดเจอกัน connection ต่างๆเนี่ยก็ให้เป็นสถานที่ที่บรรยากาศดีๆไม่ใช่ไปส้มตำข้างทางเหงื่อแตกโซกมันไม่ได้นะต้องแบบเฮ้ยห้องแอร์ไหมหรือริมทะเลริมนะบรรยากาศดีๆอ่ะคำว่าดีๆอ่ะบรรยากาศสวยๆดีๆอ่ะช่วยได้นะคะเนาะ ปึ๊บ โอ้เขาบอกว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้รอคุณอยู่แน่นอนอ่ะ ถ้าคุณรู้จักเติมความหวาน ความโรแมนติก หรือบรรยากาศดีๆในการนัดคุยนัด meeting การหา connection หรือการเข้าหาคนแล้วใช้ความโรแมนติกความดีๆความรู้สึกดีๆการพูดดีๆจะมีอะไรดีกว่าเดิมแน่นอน นะคะเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าชาวธาตุดินเป็นคนตรงๆด้วยไหมเนาะเป็นคนแข็งๆไหมแม้ว่าจะมีความรักความอบอุ่นนะคะมีเมตตาอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นคนตรงๆแข็งๆก็ได้นะคะหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เพราะไพ่มันขึ้นตอนแรกเพราะนั้นจะมีอะไรดีกว่าแน่นอนนะคะ There's something better ปึ๊บ อ่ะใบนี้มาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ธาตุไฟแปลไปมันแปลว่าสะเอออะทุกคน เมื่อกี้อมลองแปลมันแปลว่าสะเออ be assertive นะคะอมก็เลยมองว่าเป็นความกล้าหาญมากกว่านะสรุปก็ต้องใช้ความกล้าหาญด้วย กล้าคิดกล้าลงมือทำ กล้าหน่อย เสนอหน้านิดนึง นะคะไม่ใช่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทั้งชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินต้องเสนอหน้านิดนึงนะคะไม่สามารถที่จะแบบปิดทองหลังพระได้ไม่สามารถที่จะแบบอยากได้ความรักอยากได้ connection อยากได้ความสำเร็จอยากรวยอยากมีเงินแต่อยู่บ้านทั้งวันเลยเล่นแต่เกมทั้งวันเลยไม่ได้ต้องเสนอหน้านิดนึงนะคะเสนอหน้าให้คนที่เราอยากจีบเสนอหน้าให้คนที่เรารักนะคะเสนอหน้าให้กับสายสัมพันธ์ทั้งหลายนะคะด้วยคำพูดที่ดีๆด้วยบรรยากาศโรแมนติกด้วยสิ่งดีๆอะไรเงี้ยด้วยความโรแมนติกนะจ๊ะใต้สำรับ take action ลุยทำนะคะการลงมือทำสำคัญมากๆสำหรับชาวธาตุดินนะถึงสิ่งที่คุณอยากสมหวังสมปรารถนานะโดยย้ำว่าไม่เกินกรรมนะคะพูดไปแล้วเนาะว่าอะไรนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เอ๊ะไม่เกินกรรมคืออะไรนะหมอออมก็ลองย้อนกลับไปฟังดูนะคะช่วงนาทีที่อะไรไม่รู้นั่นแหละนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็อวยพรให้ชาวธาตุดินสมหวังสมปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องได้นะคะเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้เบอร์บัญชีใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันดัน sub ให้ถึง100,000 sub จะได้มาฉลองโล่เงินแล้วก็เอาของรางวัลมาแจกกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย